อย่างโกรธเนี่ย ใจเราโกรธเรารู้ว่าใจเราโกรธไม่เห็นยากเลย แต่พอมาเห็นพวกเรามากเข้ามากเข้านะรู้สึกโอ้มันยากตรง ที่จิตมันไม่ตั้งมั่น เวลาโกรธ ใจไปอยู่ที่คนที่ทำให้โกรธ เวลารักใจไปอยู่ที่คนที่เรารัก ไม่เห็นว่าใจกำลังรักนะมันผิดกันนิดเดียวเท่านี้เอง นะผิดกันนิดเดียว แต่หน้ามือเป็นหลังเท้าเลยนะเปลี่ยนคนละโลกเลย เหมือนเหวกับท้องฟ้าเลยนะ ระหว่างหลงกับรู้เนี่ย ทั้งที่มันนิดเดียวคาบเส้นนิดเดียวเอง แล้วตัวรู้เราก็ไม่รักษานะ เราพบว่าตัวรู้เนี่ยไร้น้ำหนัก บางเฉียบเงียบกริบ ถ้าเราบอกเรามีตัวรู้แต่ใจเราหนักๆเนี่ยไม่ใช่หรอกนะ ถ้ามีตัวรู้แล้วก็รู้สึกแหมรู้ยาว ไม่ใช่หรอกมันรู้บางเฉียบนิดเดียวชั่วขณะเดียว นะเป็นขณะขณะขณะไป แล้วบอกว่า เนี่ยมีสมาธิอยู่ ข้างในนะพูดจ้อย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  ไม่เงียบเลย พูดไม่เลิกเลย งั้นตัวจิตผู้รู้จริงๆนะ ไร้น้ำหนักบางเฉียบเงียบกริบ ไม่พูดไม่วิพากษ์วิจารณ์ รู้สภาวะธรรมที่กำลังมีกำลังเป็นอย่างที่มันมีอย่างที่มันเป็น ตัวจิตผู้รู้เนี่ยมีองค์ธรรมประกอบหลายตัวนะ หนึ่งมีสัมมาสมาธิความตั้งมั่น โดยที่ไม่ได้รักษา อันที่สองมีสัมมาสติ สติระลึกรู้อะไรเราเลือกไม่ได้ สติก็เป็นอนัตตา ทีก็รู้รูปรู้เสียงรู้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัส รู้ธรรมารมณ์เรื่องราวต่างๆในใจ แต่สติระลึกรู้อะไรก็ไม่เป็นไร แต่จิตตั้งมั่นไม่ไหลไปในสิ่งที่เรารู้ตัวนี้แหละที่พวกเราทำไม่ค่อยได้ เห็นดอกไม้จิตไหลไปอยู่ที่ดอกไม้นะ ใช่ไหมได้ยินเสียงจิตไหลไปฟังเสียง เนี่ยไม่เคยเห็นว่าจิตไหลไปแล้วจะเอาดีได้ไงเพราะจิตไม่ตั้งมั่น นะ